ซึ่งจริงๆเนี่ยมันควรจะเป็น Minecraft Hardcore โลกของปรสิต ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ นะครับ แต่ผมคิดว่าเกมนี้เออไฟล์ Mini World เนี่ยที่ผมอัดดองไว้เนี่ยแม่งก็จะใกล้สองเดือนแล้วครับ อีกสี่วันมันก็สองเดือนแล้วผมอัดตั้งแต่ ปีใหม่อ่ะ ปีใหม่มาเลยอ่ะ ปีใหม่ เดือนมกราคมวันที่แปดอ่ะ ซึ่งผมไม่รู้นะว่าตอนลงนี่แม่งจะถึงวันที่แปดพอดีหรือเปล่า ถ้าถึงวันที่แปดพอดีนี่คลิปแบบ ดองเกือบสองเดือน ซึ่งเนื่องจากว่ามันจะเน่าแล้วครับ ผมก็เลยได้ทำการ ซึ่งผมเนี่ยก็ทำการเข้าเกมมานะครับ เรามันโหลดสักสองร้อยปีแล้วกัน พอมันโหลดเจ็ดนะครับ ซึ่งผมก็ทำการเข้าประตูสถานีอวกาศนะครับ เพื่อที่จะไปดาวโฮราสนะครับ แล้วก็ทำการ เข้าประตูไป อ่ะอืม ไม่มีอะไร แล้วกูจะพูดทำไมเนี่ย โอเค แล้วก็ทำการมาขุดแร่หินดาวทองแดงนะครับ แล้วก็มันมีแอป มันขึ้นอะไรไม่รู้แหละ มันขึ้นว่าแอปหมดอายุมั้ง แล้วก็ทำการขุดแร่ไคยาไนท์นะ จริงๆมันชื่อว่าซาโดนิกนะครับ แต่ว่า เวอร์ชันเก่าอ่ะมันเป็นแร่ไคยาไนท์มาก่อน ซึ่งก็จะเรียกแร่มันว่าไคยาไนท์แล้วกัน จากใจผู้เล่นเก่าสาธุเก่า แล้วก็ทำการขุดหินดาวทองแดงนะครับ แล้วก็ทำการจัดการดังๆอ่ะนะ เดี๋ยวนะ เอาจริงมันมีสามชื่อนะ แต่ผมจำไม่ได้แล้ว จำได้แค่สองตัวนั่นแหละ แล้วก็ทำการขุดแร่หินดาวทองแดง แล้วก็ผมจะบอกนะว่า คือมันแทบไม่มีอะไรเลยเว้ย เอาจริงๆอะมันมีแค่ขุดแร่อะไรเท่านั้นเอาจริงอะ แล้วก็ทำทำการที่จะมีแผนว่าผมจะขึ้นไป แต่ว่าผมขอจัดการไอ้พวกชิวๆก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อที่ผมจะได้ผลึกแรงถ่วงมาหรือมั้ง ซึ่งกูก็ไม่เข้าใจเลยนะว่า เอ้ย กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากูจะเข้า กูจะยิงโดหรือเปล่า ซึ่งมันก็ไปแล้วเรียบร้อยหายตัว แล้วก็ทำการต่อบล็อกขึ้นมานะ ซึ่งในเกาะมันก็ยังโชคดีที่ไม่มีพวกชิวๆเยอะนะครับ โอ้มาจะเกมได้ แล้วก็ทำการ มาหาหินม่วงครับผม แต่ว่ามีไอ้พวกดงดงดังๆมาขัดขวาง ผมก็ทำการจัดการพวกมันไปนะ ซึ่งมันแพ้ดอก มันก็แพ้ราบคาบเลยนะ แล้วทำการขุดหินม่วงไปแล้วกัน แล้วก็ทำการจัดการพวกชิวๆนะ เพื่อที่จะได้ผลึกแรงถ่วงมาหนึ่งอัน คือถ้าได้สามอันอ่ะจะครับอ่ะเออจะขอกรงเล็บได้นะ ก็ทำการเก็บให้ครบก่อนเลยแล้วกัน เพราะว่ามันจะได้ไม่เป็นอันตรายหลังจากที่ผมสู้นะ แล้วก็ฉากนี้ก็คือขุดแร่ยาวๆเลย ซึ่งก็ได้ทำการฆ่าชิวๆนะครับ เพื่อที่ผมจะได้ผลึกแรงถ่วงมานะครับ ซึ่งก็เล็งอยู่หลายรอบเลย ซึ่งปรากฏก็กบว่าโดนโอ้ยซึ่งอีนี่เนี่ยมันก็จะตายแล้วนะ แต่ธนูเนี่ย มันคือมันยิงไม่โดนเว้ย และธนูผมมันก็ใกล้จะหมดละ ใช่ครับผมแม่งหมดลูกสุดท้าย แม่งจะตายอยู่แล้ว ซึ่งธนูอยู่ด้านหน้าเว้ย แต่กูไม่กล้านะครับว่ามันเห็นไหม แต่จริงๆมันน่าจะอยู่สูง มันน่าจะอยู่สูงขนาดนั้น ไม่น่าจะเห็น ก็เลยยิงมันตาย อ่า ซึ่งผมก็ได้ชิ้น มันก็ได้ส่วนหนึ่งอะนะ การการคราฟตะขอกเล็บ ซึ่งผมได้ส่วนหนึ่งแล้ว เดี๋ยวประมาณสามอย่างที่ต้องใช้มั้งนะ แล้วผมก็ได้ทำการขุดแร่ต่างๆนานานะครับ แล้วก็ทำการมาขุดแร่บนพื้นดินมากนะครับ แต่ว่าพื้นดินนี่มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่อันตรายนะครับ หรือคือแม่ง คือแม่งต้องแบบว่า ต้องต่อบล็อกประมาณหนึ่งบล็อกอะ เพื่อที่จะแบบว่ากันในพวกที่มันพุ่งชนอะ ไม่รู้ว่ามันชื่อดงดงหรือดังๆนะ แต่ซึ่งก็หายนะเลยครับทีนี้เพราะว่ามันรวมร่างกันแล้วมันอวสานอยู่แล้วเว้ย และยิ่งเป็นโหมด hardcore เนี่ยมันก็ตีแรงเข้าไปอีก ผมก็คิดว่าผมเนี่ยจะต้องไปตั้งหลักก่อนดีกว่า คือผมไม่สู้แน่นอนนะ ดูสภาพเลือดแค่กูไปโดนมันตีทีเดียวก็น่าจะตายแล้วนะครับ และผมก็มาขุดแร่ต่อนะครับ แล้วก็ทำการมาหาแม่พิมพ์นะครับ ซึ่งก็ได้แม่ภาพวาดไปขอกรงเล็บนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเยี่ยมเลย เพราะว่าผมเนี่ยก็อยากจะค้าเหมือนกันนะครับ แล้วก็ได้อุปกรณ์ไร้สายมาด้วย ซึ่งก็ถือว่าเยี่ยมยอดนะ ผมคิดว่าน่าจะ ถ้าคิดว่ามาสำรวจนี่น่าจะแบบว่าคุ้มอยู่นะครับ แล้วก็ทำการไปหาที่อื่นต่อนะคะนะครับผม ซึ่งก็ได้เจอสถานที่โทเทมอีกที่นึงนะครับ ทำการขุดลงไปใต้นั้นนะครับ เพราะว่ามันจะมีแม่พิมพ์อยู่ในนั้นนะครับ ผมก็ทำการขุดลงไปนะ แล้วก็ทำการสุ่มนะว่ามันจะได้อะไร ซึ่งก็ได้คริสตัลเขียวนะครับ ไว้ไปเปิดแท่นอากาศหายใจนะครับ แต่ผมเอาเปิดว่าผมไม่เปิดหรอก ขี้เกียจ ซึ่งก็ได้คริสตัลเขียวมาเหมือนเดิม แล้วก็เทคโนโลยีหดตัวนะครับ ซึ่งก็ได้มาสี่ภาพแม่พิมพ์แล้วนะ ก็ถือว่าดีแหละ มั้งนะ แล้วก็ทำการเก็บผลไม้ออกซิเจนนะครับ ซึ่งก็มีไอ้พวก monster เนี่ยมาขัดขวางผมนะ ผมก็ทำการวิ่งหนีนะครับ เพราะว่าขี้เกียจสู้นะครับ รำคาญง่ายๆเลย แล้วก็ทำการเก็บผลไม้นะครับ เพื่อที่ผมจะได้วิ่งเร็วขึ้น แล้วก็ แล้วก็เจอสถานที่โทเทมอีกที่หนึ่งนะ ซึ่งผมก็เลยลงมา ซึ่งผมก็ได้เจอดิงดิงกับดงดงด้วยนะ สองตัวอยู่ในนี้ แล้วก็ได้ภาพวาดเทปดีลำดับและดอกสว่านทองแดง ซึ่งผมบอกคำเดียวผมโคตรดีใจเลย <laughs> ได้ภาพวาดสว่านทองแดง ซึ่งผมดีใจจนวับกลับบ้านเลยนะ เพราะว่า มันสำเร็จแล้วล่ะ มันสำเร็จแล้วนะครับ ที่ผมได้ภาพวาดตะขอกรงเล็บ ภาพวาดสว่านทองแดงที่ผมอยากคราฟ แล้วก็ผมก็ได้ครับตะขอกรงเล็บมานะครับ แล้วก็ทำการหาสว่านทองแดงนะครับ แล้วก็ได้คราฟมานะครับ ซึ่งก็ถือว่าเท่ใช้ได้เลยนะครับ แล้วผมก็ทำการไปฆ่าสิ่งมีชีวิตต่อนะครับ หรือว่าหรือว่าเรียกว่าวัวนั่นเอง ซึ่งถ้าเราฆ่าเราจะได้หนัง แล้วผมมีเพชรเยอะนะครับ ซึ่ง ก่อเพชรเนี่ยมันต้องใช้ หนังวัวเป็นส่วนผสมในการคราฟนะครับ ผมก็เลยทำการออกมาฆ่าวัวนะ ซึ่งพอผมฆ่าไป มาก ซึ่งผมฆ่ามากพอที่จะคราฟชุดเกราะเต็มครบชุดแล้วนะ ผมก็ทำการ คราฟนะครับ ซึ่งผมจะไม่คราฟหมวกนะครับ เพราะว่าผมจะไปสำรวจสถานที่ป่าดงดิบนะครับ ซึ่ง ไอในในนั้นน่ะ ในที่สถานที่นั้นน่ะ คือมันมีไอหมวกเพชรอยู่แล้ว ผมก็เลยทำการไม่คราฟดีกว่านะครับ คราฟแต่พวกเกราะสันสแตนนะครับ หรือว่าเอาง่ายๆคือเกราะเพชรนั่นแหละ แล้วผมก็ทำการคราฟแค่สนับขาเพชรกับ รองเท้าเพชรนะครับ ส่วนหมวกเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยไปหาในสถานที่ดงดิบเอานะครับ แล้วทำการเก็บเกาะเก่าไป แล้วก็ทำการมาตีบวกอินชาร์นะครับ ชุดต่างๆ แล้วก็ทำการโชว์เท่ไปหนึ่งที่ เอ้ยไปหนึ่งที นะครับ แล้วก็ทำการมาตีบวกต่อนะครับ เออทำไมกูต้องเสียงเสียงอย่างนี้ด้วยวะเนี่ย ปัญญาอ่อนชิบหาย แล้วก็ทำการมาตีบวกต่อนะครับ เพื่อที่ผมเนี่ยได้จะไปคราฟ อะไรนะที่แบบว่ามันจะมีหน้ายิ้มแล้วใส่เข้าไปอ่ะ มันคืออะไรไม่รู้นะ ผมไม่รู้เหมือนกัน ผมจำไม่ได้เลยครับ ขี้ขี้หลงขี้ลืมเราง่ายๆเลย ซึ่งผมก็ทำการคราฟแล้วก็ใส่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงหน้ายิ้มนะครับ ซึ่งผมก็ทำการปิดเอฟเฟกต์เสียงนะครับ เพราะว่าฝนมันตกนะครับ คือรำคาญเสียงฝนง่ายๆเลยนะครับ ผมก็ทำการเข้าไปอย่างความมั่นใจประมาณ เก้าสิบเก้าล้านเก้าแสนหกหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ว่าผมจะฆ่าได้อย่างแน่นอน ซึ่งผมก็ได้ทำการมาฆ่ามังกรนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการตีตีตีมันกลับนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ต้องหลบหลีกการโจมตีของไอ้พวก ไอ้พวก งูยักษ์ด้วยนะครับ ซึ่งผมก็ทำการเอาค้อนตีนะครับ เพื่อที่จะให้มันเมานะครับ ให้มันมึน เอ้ย ให้มันมึน ให้มันมึน ไม่ใช่เมานะครับ แล้วก็ทำการวิ่งวนนะ ซึ่งก็ต้องระวังเรื่องของพิษของมันที่มันพ่นออกมานะ คือมันแรงเอาเรื่องอยู่นะในโหมด hardcore เนี่ย ซึ่งผมก็เลยทำการ วิ่งวนนะ แล้วก็ทำการเอาหนังกระติกมาให้มันกินนะครับ ซึ่งมันก็พ่นพิษใส่ผมนะครับ ซึ่งมันดูต่อต้านนะครับ ผมก็เลยทำการต่อต้านกลับนะครับ โดยการใช้ค้อนทำเหมือนเดิมแบบเมื่อกี้เลยนะครับ ให้มันทำให้มันมึน แล้วก็ทำการเอาดาบตีนะครับ เพื่อที่จะให้มัน ตอนที่มันมึนเนี่ยมันจะโจมตีเราไม่ได้นะ ผมก็ทำการวิ่งหนีนะครับ แล้วก็ทำการไปตีอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการไปตีตีตีมันมันตายนะครับ ซึ่งมันใกล้ตายแล้วนะ ซึ่งก็ถือว่าเร็วมากๆนะครับ ซึ่ง ก็ทำการวิ่งวนใช้วิธีเดิมนะครับ ใช้วิธีเดิมเลย แล้วก็ทำการ ฆ่ามันนะครับ โดยใช้ทักษะเดิมการทำให้มันมึน แล้วก็ตีตีตีให้มันตายนะครับ ซึ่งมันใกล้ตายแล้วนะ มันใกล้ตายผมเลยเอาดาบตีนะครับ ซึ่งใช้เวลาไปหนึ่งนาทีสิบหกวิ คือเรียกว่าโคตรเร็ว ฆ่าโคตรเร็วเลยนะ ซึ่งก่อนที่ผมเนี่ยก็ทำการไปโดของ ผมก็ทำการไปโดของนะครับ แล้วก็ทำการไปขุดหินมรกตนะครับ แล้วก็เจอเพชรอยู่ในนั้นด้วย ก็เลยทำการเก็บมานะครับ เอาจริงๆมันชื่อว่าบล็อกอาพันนั่นแหละ แต่ว่าเมื่อก่อนมันเป็นบล็อก มันหมดมาเรากดมาก่อนแล้วนะ ซึ่งผมก็ทำการขุดเพชรนะนะ แล้วก็ทำการต่อไปอีกที่หนึ่งเพราะว่ามันมีเพชรอยู่นั้น ผมก็ได้ทำการขุดมานะครับ แล้วก็ทำการไปอีกที่หนึ่งนะครับ ผมก็ทำการขึ้นไปขึ้นไป ซึ่งก็ได้เจอแค่ฐาน โคตรเกลือเลย แล้วผมก็ทำการลงมา ซึ่งก็ได้เจอถังน้ำเวอร์ชันเก่า ผมก็เลยเก็บมาเป็นที่ระลึกกันนะ แล้วก็ทำการ ต่อไปครับ ผมก็เลยทำการต่อไปนะครับ อย่างรวดเร็วเลยนะครับ ผมในตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการมาเจอที่ศูนย์กลางแล้วนะครับ ซึ่งก็ได้เจอ เกาะ เอ้ย หมวกเพชรฟรีนะครับ ผมก็ทำการเก็บมานะครับ แล้วก็ทำการ ทิ้งขยะแล้วก็เก็บของกันต่อนะครับ แล้วก็ผมก็ได้ทำการไปสำรวจที่อื่นต่อนะครับ ซึ่งมันมีลาวาอยู่ข้างบน ผมก็ได้ทำการไม่ขุดดีกว่านะครับผม แล้วผมก็ได้ทำการไปขุดอีกที่นึงนะครับ ที่มันมีเพชรอยู่แล้วก็มี ที เอ็น ที ด้วยนะ ซึ่งก็ต้องระวังด้วย แล้วก็ทำการขุดเพชรมานะครับ แล้วผมก็ได้ทำการ ไปที่อื่นต่อนะครับ โดยการ โดยการไปที่อื่นว่าง่ายๆ แล้วก็ทำการไป ที่เดิมนะครับ แล้วก็ขุดบล็อกมรกตต่อ แล้วก็ทำการเก็บเก็บเพชรมานะครับ แล้วก็ทำการ ไปไหนต่อวะ <laughs> กูไปไหนต่อวะ กูพากเร็วเกิน โอเคครับผม ผมก็ได้ทำการเก็บบล็อก อาพันหรือว่าเอเมอรัลนั่นแหละ ซึ่งเมื่อกี้พากโคตรเร็วเลยแม่ง พากจนคิดไม่ออกเลย เอาง่ายๆอ่ะ คือเมื่อกี้ขี้เกียจตัดนะครับ ก็เลย speed เลยแล้วกัน แล้วก็ทำการเก็บบล็อก กับเสื้อโค้ทนะครับ แล้วก็ทำการมา ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันเหมือนว่ามันเคยมีไม้กระทาอยู่ในกล่องนะครับแต่ว่าผมลืมดู ผมก็เลยทำการมาดูมาดู ซึ่งมันมีจริงๆ ผมก็เลยทำการเก็บมานะครับ เพื่อที่จะครับคทาสายฟ้านะครับ แล้วก็ทำการเก็บถ่าน แต่จริงๆไม่เก็บหรอก มันเยอะอยู่แล้ว แล้วก็ทำการไป สำรวจตรงข้างบนนะครับ ซึ่งผมก็กระโดดมาขุดเพชรนะครับ แล้วก็ทำการเปิดกล่อง ซึ่งในนั้นมีไก่วิ่งเร็วนะครับ กับธนูนะครับ ผมก็ทำการเก็บมาเผื่อว่าผมจะไปไปยิงมังกรนะ มั้งนะ แล้วก็ทำการเจอกล้วยแสงดาวด้วยนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่ามีสองอันหรือสี่อัน เพราะว่าภาพมันไม่ชัดตอนตัดต่อนะ ซึ่งผมว่ากล้วยแสงดาวเนี่ย มันเพิ่ม เอช พี ร้อยหนึ่ง ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะไปแก้ทางไอ้พวกบอสดึกดำบรรพ์มันยิงเลเซอร์ใส่นะ แต่ว่ามันไม่ถึงกับตายแล้วถ้าใส่ชุดเกราะครบเซตมันน่าจะเอาไปแก้ทางไอ้พวกยักษ์ดำบรรพ์ยิงยิงเลเซอร์อยู่ได้อยู่นะ ผมก็ทำการเก็บมานะ นี่คือเหตุผลคร่าวๆนะ แล้วก็ทำงานมาอีกกล่องนึงก็เจอกล้วยแสงดาวก็เลยเก็บมาเลยนะ กับไก่วิ่งเร็วนะครับ แล้วก็ทำการสำรวจต่อ เผื่อมันจะมีอะไรนะครับ ซึ่ง ผมเนี่ยก็เกือบตายเลยนะตรงจุดนี้คือผมเนี่ยจะกินเชอรี่เว้ย แล้วเผื่อผมเผลอไปวาง ซึ่งมันเนี่ยดันผมเกือบเลยนะเมื่อกี้ คือเรียกได้ว่าเอาจริงอาจจะรอดแหละ เพราะมีตะขอกรงเล็บไง มั้งนะ ซึ่งผมก็ทำการมาเก็บของเก่าที่มันค้าไม่ได้แล้วนะครับ ก็คือ อันนี้นะตู้หนังสือนะ กับระเบิด ที เอ็น ที นะครับ ก็ทำการเก็บนำเก็บมานะครับ กับที่ขาดไม่ได้ก็คือ ฟักทองหน้ายิ้มฮาโลวีนนะครับ ผมทำการเก็บมานะ ซึ่งเป็นของในตำนานเลยก็ว่าได้นะครับ <laughs> ก็ทำการวาร์ปกลับบ้านแล้วก็คราฟกระทาสายฟ้ามานะครับ ซึ่ง ใน อี พี หน้าเนี่ยเราก็จะไปฆ่ามังกรกันนะ ซึ่งก็จะมาติดติด กับคลิปนี้ที่เพิ่งลงนะ คือหนึ่งวันคือลง อี พี ห้า เลย เพราะว่าคลิปมันค่อนข้างสั้น คือมันเอาง่ายๆคือฆ่ามังกรแล้วจบเลยนะครับ ซึ่งสำหรับคลิปนี้